Fiber Detox ที่ดีดูยังไง Fiber Detox ที่ดีดูยังไง ดูที่ตอนที่คุณถ่ายครับ ถ้าคุณถ่ายแล้วบิดไส้นะครับถ่ายเหลวนั่นแหละเขาใส่ยาถ่ายให้คุณ อันนั้นไม่ดี อันนั้นของห่วยๆอ่ะนะอย่าใช้คำว่าของ ไฟเบอร์ที่ดีนะครับ มันจะทำให้คุณถ่ายเป็นก้อน แต่ว่าอุจจาระของคุณนะมันจะนิ่มครับ เพราะลำไส้มันนะถูกเคลือบด้วยไฟเบอร์ครับลำไส้ของคุณถูกเคลือบด้วยไฟเบอร์ครับ ร่างกายจะดูดเอาน้ำที่อยู่ในอุจจาระเอาเข้าไปไม่ได้เยอะครับ ปกติคนเราที่ถ่ายเอามาแข็งอย่างแรกคือในลำไส้มันไม่มีไฟเบอร์เลย ตัวลำไส้เนี่ยเขาก็ดูดเอาสารอาหารไปแล้วเขาก็ดูดเอาของเสียไปด้วยเข้ากลับสู่ระบบเลือดเรานะครับ มันทำให้อุจจาระของเราแข็ง แต่ถ้าเราทานไฟเบอร์ไฟเบอร์เนี่ยมันจะไปเคลือบที่ลำไส้ทำให้ลำไส้มันลื่นครับ ไฟเบอร์ก็มีหลายชนิด แต่ว่าไฟเบอร์หลักๆที่ใส่ในดีท็อกก็จะเป็นพวกอินูลิน พวก Force Fiber หรือถ้าเป็นไฟเบอร์แพงขึ้นมาหน่อยก็เป็นพวก psyllium husk ครับ psyllium husk ก็จะเป็นไฟเบอร์อีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นก้อนหนืดมีความลื่นมีความเหนียวครับผม อันเนี้ยให้ลองสังเกตดูถ้าเกิดเราทานไฟเบอร์แล้วเราถ่ายเหลวบิดไส้นั่นคือของห่วยๆเลยของที่ไม่ควรทานต่อนะครับควรจะเลิกทานเพราะว่าถ้าคุณทานเป็นนานแล้วคุณจะถ่ายเองไม่เป็นนะครับตามที่พี่เคยพูดในคลิปเก่าๆมาครับแต่ถ้าไม่รู้จะซื้อที่ไหนครับซื้อที่เราครับเรามีหลายตัวครับเรามีทั้ง Force Fiber Pure psyllium husk Pure Fiber Detox แบบแต่งรสแต่งกลิ่นครบทุกอย่างครับมี tester ขายทุกอย่างนะครับก็ลองสั่งซื้อเข้ามาใน inbox ดูครับผม